คลิปนี้เราจะมาทำขากระต่ายวิ่งกัน แล้วก็เป็นคลิปจบเซตการทำแอนิเมชันกระต่ายวิ่งกันแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆดูอยู่นี้เป็นคลิปแบบทำสดๆนะ ดังนั้นคลิปจะยาวหน่อย หากเพื่อนๆอยากดูทบทวน หรือดูแบบกระชับก็ดูตรงรายละเอียดใต้คลิปได้นะครับ จะแปะลิงก์แบบกระชับเอาไว้ให้นะ และแน่นอนคลิปนี้ใช้พื้นฐานจาก 2 คลิปแรกด้วยนะครับ คือคลิปทำหูสะบัดกับคลิปทำแขนวิ่งนะ ใครยังไม่ได้ดูก็ดูแบบกระชับปูพื้นไปก่อนได้นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำแอนิเมชันให้กับขานะครับ ผมก็ขอปิดในส่วนของการมองเห็นหูไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ในส่วนของเครื่องของผมกระตุกได้เวลาอัดเนอะเสร็จแล้วผมก็เลือกขาทั้งหมดเลยครับ แบบนี้คลิกแล้วก็คลิกนี้นะครับ คลิกขวาเลือกเป็น pre-compose เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่า leg นะ leg แบบนี้เนาะกดโอเค เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ขา1ครั้งนะครับ เข้ามาในทำงานในส่วนของขากัน แบบนี้เราจะเห็นว่าพื้นที่การทำงานมันค่อนข้างใหญ่เลยครับ เราก็จะต้องมาทำการตั้งค่าพื้นที่การทำงานกันก่อน ก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวาเลือกเป็น composition setting ตั้งค่านะครับ ความกว้างผมให้กว้างสัก 700ละกัน สูงสัก 400 ลองดูตรงนี้นะครับว่าดูว่าน่าจะพอไหมเนาะ ตอนนี้ถ้ากว้าง 700 ตรงมุมนี้ก็น่าจะพอเนาะ สูงสัก 400 โอเค เดี๋ยวเราลองเลื่อนขาขึ้นมาดูนะครับปึ๊บ เลือกทั้งหมด เลื่อนขึ้นนะครับ จัดตำแหน่งให้กับมันหน่อย แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ขาของเราจะขยับได้ทั้งหมดเนอะเสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่กระดูกให้กับมัน แต่ว่าแน่นอนครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นว่าข้อต่อมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องมาตั้งตัว opacity ให้เราเห็นข้อต่อกันก่อน เราก็เลือกในส่วนของขาทั้งหมดเลย แล้วก็คลิกให้มันกางออกมาเนอะแล้วก็คลิก transform ตรงนี้ แล้วก็ตั้งในส่วนของ opacity นะครับ เหลือสักประมาณ 50 เราก็จะเห็นในส่วนของข้อต่อหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กระดูกให้มันกัน ก็มาที่ตรงในส่วนของเมนู Windows แล้วก็มาในส่วนของดูอีกนะครับ แบบนี้ รอสักครู่ เข้ามาในส่วนของ Rigging แล้วก็ Structure นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของขาเนอะเลือกในส่วนของต้นขา ขา ส้นเท้า ปลายเท้า แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราค่อยมากดในส่วนของขาตรงนี้นะครับ รอสักแป๊บ มันก็จะใส่กระดูกมาให้แล้วล่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เราก็ต้องมาทำการเลื่อนกันอีกครั้งนะครับ ซูมเข้ามา แล้วก็เลื่อนนะครับ เราจะค่อยๆจัดการไปทีละ layer ไล่ขึ้นไปนะครับ ก็สังเกตใน layer ของกระดูกตรงนี้มันจะนำหน้าด้วยตัว S นะครับ เราคลิกตรงนี้แล้วก็เลื่อนในส่วนของโคนขานะครับ เนื่องจากเครื่องของผมตั้งอัด OBS ไว้ด้วยนะครับ มันเวลาเลื่อนมันก็จะเห็นมันแตกๆหน่อย เราอาจจะดูหรือสังเกตอะไรได้ยากนิดนึง ตอนนี้ในส่วนของต้นขาด้านบนโอเคตรงแล้วเนาะ ในส่วนของขา อ้าว จุดมันมาตรงพอดีนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของเท้า เท้าไม่ตรงนะครับ เรามาในส่วนของเท้าตรงนี้กัน แล้วก็ทำการตั้งให้มันตรง คลิก พยายามลากให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้ ต่อมาในส่วนของสีฟ้าตรงด้านนี้นะครับ เราจะลากให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนกัน ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับด้านปลายเท้าเนอะ ลากมา แบบนี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของขาเนอะในการเลือกกระดูกผมก็จะเลือกในส่วนของ layer บนลง layer ล่างแบบนี้นะครับแล้วค่อยมาในส่วนของตรงนี้นะครับลิงก์แล้วเราก็กดในส่วนของ Auto Rig จึ๊ก เราก็จะได้นะครับในส่วนของ Layer Control มานะครับอาจจะรอสักครู่หนึ่งเนี่ย Layer Control มาแล้วมันจะนำหน้าด้วยตัว C นะครับแล้วก็จะมีรูปเท้าสีแดงๆตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกที่ตรงรูปเท้าสีแดงๆเนี่ยแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับต่อมาผมจะคืนค่าตัวเท้านะครับให้มันเห็นเป็นสีขาวเต็มเหมือนเดิมเนอะเราคลิก layer เท้าทั้งหมดเลยของขาทั้งหมดเลยปุ๊บมาแบบนี้ตั้ง opacity ใหม่เป็น100นะครับ เรียบร้อยที่เหลือเราจะทำการเชื่อมนะครับระหว่างตัวรูปเท้ากับกระดูกทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นเราดูก่อนว่าตรงไหนเชื่อมอะไรนะครับนี่นะครับ เขาเรียกว่าต้นขาผมจะมาเชื่อมกับตรงนี้กระดูกต้นขานะครับคลิกแล้วก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วผมก็จะทำการล็อกนะครับว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วนะครับอันนี้เราไม่ยุ่งกับมันแล้วนะครับเหมือนกันเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านบนตรงนี้ ลองเปิดปิดตาดูนะครับ ก็จะมาเชื่อมกับในส่วนของขาคลิกลากเข้ามาใส่นะครับแล้วก็ล็อกเราไม่ยุ่งกับมันแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเท้านะครับ ก็จะน่าจะมาเชื่อมกับเท้าตรงส่วนนี้ คลิก แล้วก็ล็อกไม่ยุ่งกับมันแล้วเราจะได้รู้นะครับแล้วก็มาในส่วนของปลายเท้าก็น่าจะเชื่อมกับปลายเท้าตรงนี้นะครับ คลิกปลายเท้า ล็อกครับเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือผมก็จะทำการซ่อนนะครับไม่ให้เห็น layer ในส่วนของกระดูกนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเราไม่ได้ไปจัดการอะไรกับมันแล้วเราก็คลิกที่ปุ่มซ่อนได้เลยแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดซ่อนตรงนี้ เรียบร้อยแล้วที่เหลือเราจะทำงานในส่วนของ Control นะครับเท่านั้นเนาะในส่วนของดูอีกเราก็กดปิดไปได้เลย ผมคลิกในส่วนของ Control เหมือนเดิมครับกดที่ตัว P นะครับหรือปุ่มยอยักษ์นะครับของเราเรากดสร้าง Keyframe จึ๊กแบบนี้ กดที่ตัว R นะครับหรือ Rotation นะครับกดสร้าง Keyframe จึ๊ก แบบนี้นะครับเราทำเหมือนกับในคลิปของแขนนะครับเหมือนกันเนาะเราก็คลิกนะครับในส่วนของขาเริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้ขามันวาดไปข้างหลังในเฟรมหลังสุดผมให้มันวาดแบบลอยขึ้นมาเลยดีกว่า ปรับขานะครับลองปรับดูถ้าเรารู้สึกว่าเวลาเราคลิกที่ขาแล้วอ่ะแล้วเราปรับตัวขาของมันงอผิดด้านเราสามารถกด reverse ตรงนี้ได้นะ เนี่ยเมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันงอผิดด้านนะครับลองดู เนี่ยมันงอขึ้นไปด้านบนนะครับเราต้องอย่างเงี้ยให้มันมาด้านล่าง ขาเริ่มต้นนะครับ ผมอยากให้มันงอสักประมาณนี้ ดึงออกมา อ๋อ ผมลืมบอกไป สมมติถ้าเราดึงมาเยอะๆ สังเกตนะครับ กระดูกมันจะขาดออกจากกันแบบนี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ มาในส่วนของตรงนี้ตัว S นำหน้าตรงนี้ แล้วเราก็กดเอา auto ตรงนี้ออกไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเชื่อมกลับเข้ามาแล้วนะครับ โอเค เรากลับมาตั้งค่าใหม่ ผมอยากให้ขามันงองี้นิดนึง แล้วก็ในส่วนของ rotation นะครับ ปรับปลายเท้า สักแบบนี้นะครับ คือขาเหวี่ยงปุ๊บแล้วขาก็จะลอยขึ้นมาปั๊บอย่างนี้ แล้วก็ผมจะตั้งในส่วนของเฟรมจบกับเฟรมแรกให้มันเหมือนกันนะครับ ผมก็จะเลื่อน ไทม์ไลน์มาที่หลังสุดเลย จำเวลาไว้นะครับ มันจะอยู่ที่ 1.29 วินะ โอเค เราปัก keyframe ไว้นะครับ แล้วก็กดที่ตัว P ปัก keyframe ไว้เหมือนกันเนอะ ตอนนี้ในส่วนของเฟรมจบกับเฟรมแรกมันจะเหมือนกันแล้วนะครับ เรามาครึ่งนึงคือมาที่ 1 วินาที ปักในส่วนของตัว P หรือ position ของเรา ปัก แล้วก็กดที่ตัว R นะครับ หรือ rotation ปัก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสักครึ่งนึงผมอยากให้ขามันจบที่ตรงด้านหน้านะครับ ลากขามาด้านหน้า แบบนี้นะครับ สังเกตว่าขามันยังเหยียดอยู่เลยเนอะ เราก็ต้องตั้งในส่วนของ rotation ให้มันหมุนย้อนกลับมานิดนึง สักแบบนี้นะครับ คือขาเหวี่ยงปุ๊บ แล้วก็ลง ลงปั๊บ แล้วเดี๋ยวมันก็จะลากมาข้างหลังนะครับ ตอนลากมาข้างหลังอ่ะ ผมอยากให้ลากมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ แต่ว่าขายังตึงอยู่ ขาจะไม่งอนะครับ ก่อนที่มันจะเหวี่ยงจนขาลอยอ่ะ ขายังตึงอยู่ไม่งอนะครับ ผมก็จะขอตั้งค่าในส่วนของประมาณนี้ละกัน 1.5 นะครับ ปักในส่วนของ rotation แล้วก็แน่นอนครับในส่วนของกดตัว P position ปักเข้าไปด้วย ทำการเลื่อนอีกที ขาตึง ดึงขาให้ตึง ไม่งอ นี่ แต่ว่าตรงด้านหน้าผมอยากให้งอนิดนึงอ่ะ งอสักประมาณนี้ได้แล้วนะครับ ผมลองกดตัว R แล้วก็ลองปรับส่วนขาดู ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ขาเราจะดูเพราะตอนนี้นะ มันจะเลื่อนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้น ไปเท้าลง ไปเท้าลง ไปเท้านิดนึง แล้วก็เลื่อน ปั๊บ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  แบบนี้ แล้วก็ค่อยขึ้น ตรงนี้เราค่อยๆจูนมันได้นะครับ ในส่วนของ1วิอ่ะ ผมว่าตรงนี้มันอยู่สูงไปเนอะ ผมอยากให้ขามันลงมาอีกอะ ปรับก่อน 1 วิผมอยากให้ขาลงมาตึงข้างล่างเลย ตึงข้างล่างดีกว่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเหวี่ยงไปข้างหลัง ปั๊บแบบนี้ เราจะไม่ดูด้านหน้านะ <laughs> เราดูด้านหลังก่อนปั๊บแบบนี้แล้วค่อยเหวี่ยง นะครับ เหวี่ยงไปข้างหลัง โอเคได้แล้วในส่วนของครึ่งหลังมาครึ่งหน้าก่อน ครึ่งหน้าตรงนี้ผมก็จะให้มาตรงนี้แล้วก็ต้องยกขาสูงๆเนอะกระต่ายเราวิ่งไวเราปักไว้ครึ่งนึงเหมือนกันกดที่ rotation ก่อนก็ได้แล้วก็มาในส่วนของ position กดปักจึ๊ก เลื่อนสิครับ กดให้โดนขาสีแดงเลื่อนให้ขามันงอ ปั๊บแบบนี้ ขาจะเหวี่ยงมาแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ลงแล้วก็ไป โอเคเราเอาสักประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมที่กระต่ายนะครับกลับมาที่กระต่ายเราทำการจัดขาก่อนล็อก layer ทั้งหมดเลยยกเว้น layer ขา เลื่อนขามา จัดให้สวยงาม สักประมาณนี้ ปุ๊บเลื่อนกึบขึ้นปุ๊บเลื่อนกึบปุ๊บขึ้นโอเค ได้สักประมาณนี้แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ทำขาข้างนะครับคลิกที่ขา Ctrl C Ctrl V เราได้ขาข้างแล้วน่าจะจำได้เนอะว่าเราใส่สีชมพูไว้ตั้งแต่ในคลิปทำหูกระต่ายและก็ทำเหมือนกันนะครับเราคลิกที่หูเหมือนเดิมมาที่ในส่วนของ Effect เรา Copy ในส่วนของ Tin Ctrl C Copy แล้วก็ล็อกมาในส่วนของขาเนอะแล้วเราก็ Ctrl V แปะไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าขาข้างเนี้ยเราจะใช้เทคนิค Time Enable Time Remapping เหมือนกันนะครับเหมือนที่เราใช้กับแขนน่ะในการทำขาให้ขาข้างเนี้ยมันมาอยู่ข้างหน้านะครับในส่วนของขาที่2เนอะคลิกขวา Time แล้วก็ Enable Time Remapping ปุ๊บเราจะได้จุดแรกกับจุดหลังนะครับในส่วนของจุดหลังอ่ะขอขยื่นมาไว้สักประมาณ 1.29 นี่ 1.29 จำได้เนอะเวลาของ ขามันจะจบลงครบรอบอยู่ที่ 1.29 นะครับก็เลื่อนมาที่ 1.29 เหมือนกันแล้วก็เราดูก่อนว่าขา อันไหนที่มันตั้งข้างบนอ่ะผมชอบประมาณนี้ในส่วนของขาแรกนะครับ ขาสัก1วิดีกว่าขาอยู่ที่1วินะครับเฟรมแรกเราจะตั้งขาไว้อยู่ที่1วิ ปึ๊บ แบบนี้นะครับขาก็จะมาอยู่ตรงโซนด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ พอครบ อย่างนี้ขาก็ต้องมาอยู่ข้างหลังนะครับพอครบ1วิ เรากดปากเสร็จปุ๊บตรงนี้เราจะใช้เป็น 1.29 ขาจะมาอยู่ข้างหลังแล้วก็ผมจะเลื่อนเฟรมนะครับแค่นิดเดียว พยายามเลื่อนแค่นิดเดียวแค่1กึกนะครับ กดปากอีกทีนึง ผมจะตั้งตรงนี้ใหม่ให้กลายเป็น0แล้วก็ มันจะกลับมาที่ เฟรมหลังสุดนะครับ เฟรมหลังสุดมันจะเป็นเฟรมที่ 1 วิอีกรอบ นะครับ เราก็จะได้ขากระต่ายวิ่งแบบนี้ โอเค มันยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแก้ไขขาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ มาจากการขายอีกรอบนึงให้มันได้ดั่งใจเราเนอะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำกระต่ายออกมาได้เป็นประมาณนี้เนอะก็คือกระต่ายของผมอะวิ่งอยู่ที่ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะเก็บในส่วนของรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นให้หัวมันโยกตอนกระต่ายวิ่งนะครับ หรือว่าหางกระดิกตอนกระต่ายวิ่ง ก็จะทำให้ความสวยงามหรือความเป็นธรรมชาติของกระต่ายมากยิ่งขึ้น หากใครยังสงสัยในส่วนไหนอยากสอบถามอยากพูดคุย หรืออยากได้การ์ตูนแอนิเมชันดีๆ หรือเกมดีๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ใจดีโปรเจกต์กันได้นะ มาพูดคุยกันได้ มีแอดมินใจดีใจดีช่วยกันตอบนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ หากชอบคลิปให้ความรู้แบบนี้ อยากให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้กันด้วยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย